ในส่วนของกระแสข่าวที่บอกว่าจะทางด้านของคุณไอติมอะค่ะ จะไปอยู่พรรคก้าวไกลข่าวนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับความจริงผมก็เห็นข่าวนี้ครั้งแรกตอนที่มีคนแชร์ทวิตนะครับที่มีคนทวิตขึ้นมาว่าผมได้มีการร่วมกับก้าวไกลแล้วนะครับแล้วก็ก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อมีคนตั้งคำถามหรือว่าหรือว่าสงสัยก็เลยอยากจะเหมือนกับว่าชี้แจงให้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 ชัดเจนนะครับคือถ้าเท้าความก่อนเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ที่การเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงไปแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยซึ่งมันเป็นการขัดทั้งคำพูดที่พรรคให้ไว้กับประชาชนก่อนการเลือกตั้งแล้วก็ขัดกับสิ่งที่ผมมองว่าเป็นอุดมการณ์พื้นฐานของประชาธิปไตยที่เราจะสนับสนุนการแข่งขันที่เป็นธรรมนะครับผมก็เลยตัดสินใจลาออกจากพรรคตั้งแต่วันที่พรรคตัดสินใจเข้าร่วมถ้าพอจำได้เมื่อ สองปีที่แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ ทำทั้งหมดสองบทบาทนะครับซึ่งไม่ได้อิงกับพรรคการเมืองใดบทบาทแรกเนี่ยคือผมบริหารจัดการบริษัทสตาร์ทอัพด้านการศึกษาที่พัฒนาแอปพลิเคชัน การเรียนออนไลน์เพื่อพยายามจะทำให้เด็กทั่วประเทศเนี่ยเข้าถึงเนื้อหาการเรียนการสอนที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับก็มีทีมอยู่ที่บริษัทตอนนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าชีวิตที่ก็มาร่วมภารกิจตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นงานหลักของผมที่ทำอยู่ซึ่งแน่นอนอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการเมืองทางใดทางหนึ่งอยู่แล้วนะครับส่วนที่สองที่เป็นบทบาทของผมที่ทำอยู่ก็คือการเป็นผู้ก่อตั้งและก็แกนนำของกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้าหรือว่า คอลแลบ ที่มีการขับเคลื่อนในภาคประชาชน เพื่อจะรณรงค์ให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยและก็เท่าทัน กับการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการจัดเวิร์กช็อปการให้ความรู้การเผยแพร่ข้อมูลหรือว่าการร่วมกับ ไอ ลอ เมื่อปลายปีที่แล้วในการรณรงค์ล่ารายชื่อด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นบทบาทที่เราไม่ได้อิงกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเป็นการขับเคลื่อนของภาคประชาชนแต่ว่าแน่นอนก็มีการพูดคุยกับแต่ละพรรคการเมืองเหมือนกันเพื่อร่วมขับเคลื่อนในประเด็นนี้นะครับทีนี้พอมีกระแสออกมาเนี่ยผมก็อยากจะให้ความชัดเจนว่า ผมก็พูดมาเสมอว่าในอนาคตนะครับเมื่อผมพร้อมเมื่อ บริษัทที่ทำอยู่หรือว่าภารกิจด้านการศึกษาของผมเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ ผมพึงพอใจแล้วผมก็อยากจะกลับเข้ามาสู่สนามการเมืองเพราะผมก็ยังเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้เนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนที่สุดก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวโครงสร้างซึ่งก็ต้องเปลี่ยนได้ผ่านกลไกทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นเป้าหมายในอนาคตที่ชัดอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งก็อยากจะกลับเข้ามา ทีนี้ก็อยากจะชี้แจงให้ชัดเจนไปด้วยว่าก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับทางพรรคก้าวไกลจริงนะครับเพราะว่าผมกับพรรคก้าวไกลเองก็มีจุดยืนและก็อุดมการณ์ทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมที่ก็คล้ายกันนะครับแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมนะครับกิจกรรมกับพรรคก้าวไกลในหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมที่ทางพรรคนั้นเชิญคนนอกจากแวดวงต่างๆเนี่ยมาร่วมแสดงความเห็นเกี่ยวกับนโยบายที่ที่อยากจะเห็นนะครับผมเองก็ได้ไปร่วมแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้านการศึกษาที่ผมทำอยู่หรือว่านโยบายเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารที่ผมเคยทำอยู่ในอดีตนะครับแล้วก็มีล่าสุดเนี่ยและก็น่าจะเป็นต้นตอของที่มาของข่าวก็คือผมไปร่วม โครงการพัฒนาบุคลากรของคนในพรรคแล้วก็ไปร่วมบรรยายในหัวข้อการวิเคราะห์นโยบายเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เลยอยากจะออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับทางพรรคก้าวไกลจริงแล้วก็มีจุดยืนที่คล้ายกันจริงแล้วก็เมื่อวันที่ผมตัดสินใจว่าผมพร้อมจะกลับเข้ามาสู่สนามการเมืองก็ยังไงคงมีการชี้แจงอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นสังกัดพรรคไหนยังไงครับ
มีกระแสข่าวถึงขั้นว่าแบบทางด้านของคุณไอติมเนี่ยจะไปเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่แทนคุณพิธาตรงนี้มองยังไงบ้างกับเรื่องนี้คะ
โอ้อันนี้ผมไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่ไม่มีบุญใดๆครับความจริงก็ผมว่าก็ตามขั้นตอนแหละครับตอนนี้ผมก็ ร่วมงานในส่วนที่เป็นกิจกรรมต่างๆกับพรรคก้าวไกลด้วยจุดยืนหรือว่าประเด็นที่เราอยากจะขับเคลื่อนด้วยกันแล้วก็ถ้าวันที่ผมตัดสินใจว่าอยากจะกลับเข้ามามีบทบาทในฐานะผู้สมัครนะครับก็ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็การพิจารณาร่วมกันทั้งสองฝ่ายว่าเหมาะสมในการลงสมัครในฐานะผู้สมัครสสหรือไม่อย่างไรครับ
แล้วในอนาคตเนี่ยมีโอกาสจะร่วมงานกับพรรคก้าวไกลไหมคะ
คือแน่นอนครับการตัดสินใจ เลือกพรรคต้นสังกัดหรือว่าพรรคที่เราจะสังกัดในการลงสนามเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของอุดมการณ์หรือว่าจุดยืนทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ปัจจุบันผมเองก็มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่คล้ายกับก้าวไกลมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าก็คงเป็นอะไรที่มีความเป็นไปได้ครับ
ที่วันนี้ที่ยังไม่ตัดสินใจไปร่วมเนี่ยเพราะว่ามีกลัวกระแสโจมตีหรือไม่หรือเพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยตกเป็นเป้าโจมตีอยู่แล้วก็ในประเด็นเรื่องม็อบเรื่องสถาบันพวกเนี้ยกังวลไหมคะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องกระแสหรือว่าการโจมตีนะครับผมคิดว่ายังไงการเมืองเนี่ยมันมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องมีพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของชุดความคิดที่หลากหลายซึ่งก็ อาจจะมี บางกลุ่มที่เห็นด้วยกับเราหรือบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องปกติที่มันจะมีการปะทะเชิงความคิดนะครับแล้วก็มีการแข่งขันกันเพื่อให้ประชาชนนั้นเลือกพรรคที่เขาคิดว่าจะทำประโยชน์มากที่สุดสำหรับประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องการมากังวลเรื่องกระแสหรือว่าคนไม่เห็นด้วยผมคิดว่ามันไม่ควรจะเป็นปัจจัยสำหรับนักการเมืองใดๆก็ตามในการพิจารณาจะเลือกไปพรรคไหนเราเลือกไปพรรคใดพรรคหนึ่งเราก็ต้องมีความ แน่วแน่ว่านี้คืออุดมการณ์ที่เราอยากจะ สืบสานและก็สิ่งที่เราอยากจะทำให้กับประเทศสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ จังหวะเวลาชีวิตส่วนตัวมากกว่าว่าณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกครับผมหน้าที่หลักตื่นมาทุกเช้าก็คือต้องไปบริหารจัดการบริษัทที่พัฒนาแอปพลิเคชันทางการศึกษาเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆผมจะกระโดดทิ้งหนึ่งร้อยยี่สิบชีวิตที่มาร่วมภารกิจนี้กับผมในวันที่ภารกิจยังไม่สำเร็จเนี่ยมันก็คงไม่ใช่นะครับแล้วก็แต่ว่าเมื่อจังหวะเวลาในชีวิตผมมันพร้อมที่จะกลับเข้าสู่สนามการเมืองก็จะตัดสินใจบนพื้นฐานของว่าอุดมการณ์ของผมสิ่งที่ผมอยากเห็นในประเทศนี้เนี่ยสมมุติว่าวาดภาพประเทศไทยในฝันของผมเนี่ยมันใกล้เคียงกับพรรคการเมืองไหนมากที่สุดแล้วก็เรื่องกระแสคนไม่เห็นด้วยเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับไม่ไม่ควรจะมา ประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่อยากจะทำงานการเมืองในพรรคไหนก็ตาม
หลายคนค่ะก็เชียร์ว่าแบบอยากจะให้ไปอยู่กับพรรคก้าวไกลเพราะว่าเป็นพรรคที่มีแต่คนรุ่นใหม่แล้วก็มองว่าการอยู่กับพรรคเก่าเนี่ยอย่างประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมตรงนี้เรามองว่ายังไงบ้างคะ
คือผมคิดว่าการเลือก พรรคที่สังกัดมันคงไม่เกี่ยวข้องกับว่าเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นอะไรนะครับสิ่งที่สำคัญคือพรรคแต่ละพรรคเนี่ยยืนหยัดเพื่อคุณค่าหลักอะไรและอย่างที่บอก ผมก็ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่ามันชัดณวันนั้นนะครับจนถึงวันนี้ <laughs> ว่า ชุดความคิดของผมสิ่งที่ผมอยากเห็นในประเทศนี้มันแตกต่างจากสิ่งที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อยากจะเห็นนะครับทีนี้ถ้าผมจะเข้าไปสู่ พรรคใหม่นะครับเมื่อถึงเวลาที่จะกลับเข้าสู่สนามการเมืองก็ต้องมาพิจารณาดูครับว่าว่าเรามีความคิดที่ตรงกับพรรคไหนมากที่สุดนะครับมันคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับพรรคนี้เป็นของคนรุ่นอะไรและผมคิดว่าพรรคก้าวไกลเองก็คงไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่เขาก็คงมองว่าตัวเองเป็นพรรคของคนทุกรุ่นที่สนับสนุนอุดมการณ์ที่ จะยืนหยัดเพื่อ หลักการขั้นพื้นฐานและก็ค่านิยมประชาธิปไตยเรื่องเสรีภาพเรื่องความเสมอภาคยืนหยัดว่าการจะคุ้มครองหรือว่าประกันคุณภาพชีวิตของประชาชนในโลกแห่งอนาคตที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลก็จำเป็นที่ต้องสร้างรัฐสวัสดิการเพื่อมารองรับเป็นตะข่ายรองรับคุณภาพชีวิตตรงนั้นแล้วก็เคารพเรื่องความหลากหลาย ในการดำเนินชีวิตของคนทุกคนนะครับ
มีอีกกระแสที่เชียร์ให้คุณไอติมตั้งพรรคใหม่เป็นของตัวเองไปเลยอย่างเงี้ยมองว่ายังไงบ้างคะ
จริงผมก็เคารพทุกความเห็นที่แสดงเข้ามานะครับผมว่าอย่างแรกคืออาจจะ อย่างน้อยอยากชี้แจงก่อนว่ามันคงไม่ใช่ห่วงเวลาที่ผมจะกระโดดเข้ามา ลงสมัครการเมืองณเวลานี้เพราะว่าก็ต้อง ทำภารกิจหลักของของ ของบริษัทด้านการศึกษาให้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 ถึงฝั่งนะครับแต่ผมอยากจะเชิญชวนแบบนี้ครับคือความจริง ผมไม่อยากให้สังคมในห่วงเวลานี้นะครับที่ปัญหาทางการเมืองนั้นมันหลากหลายมากเนี่ยให้คนมามุ่งเน้นมาถามว่าผมจะเข้าก้าวไกลหรือตั้งพรรคใหม่หรืออย่างไรนะครับเพราะว่าความจริงตัวผมจะไปอยู่พรรคไหนเนี่ยมันไม่สำคัญเลยครับตราบใดที่เรายังมีรัฐธรรมนูญที่ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการร่างตราบใดที่เรายังมีรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากลตราบใดที่เรามีรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้สร้างระบอบที่เป็นกลางที่ประชาชนทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงแต่กลับให้เสียงของสวมีค่ามากกว่าเสียงของประชาชน ตราบใดที่เรายังไม่มีรัฐธรรมนูญที่ สร้างกติกาที่ทุกฝ่ายสามารถแข่งขันกันได้อย่างเป็นธรรมตราบใดที่เรายังมีรัฐธรรมนูญที่มีมรดกของระบอบประยุทธ์หรือว่าคอสอชอหลงเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นสวที่มาให้ท้ายพรรคที่อิงกับ ทางคอสอชเพื่อมาสืบทอดอำนาจไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ทุกคนจะต้องผ่านการรับรองจากสวชุดนี้หรือว่าการมีกลไกยุทธศาสตร์ชาติที่ทำให้ประเทศนั้นอาจจะมีความล้าหลังและก็อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าผมจะอยู่พรรคไหนเนี่ยตราบใดที่รัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่เนี่ยต้องยืนยันนะครับว่านายกก็โอกาสน้อยครับที่จะมีชื่ออื่นนอกจากพลเอกประยุทธ์หรือว่าจะเป็นคนอื่นที่ไม่ได้อิงกับระบอบประยุทธ์หรือว่าระบอบคอสอชเพราะฉะนั้น ผมจะอยู่พรรคไหนหรือผมจะยังทำงานในภาคเอกชนอยู่ยังไม่ได้สังกัดพรรคไหนไม่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญกว่าคือการมาร่วมกันยืนหยัดแล้วก็ เร่งกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็การแก้ไขรายมาตราที่เป็นปัญหาควบคู่กันไป
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งพรรคใหม่หรือว่าได้เข้าไปสังกัดในพรรคก้าวไกลสิ่งแรกๆที่คุณไอติมจะทำ คืออะไรครับและก็มีเหตุผลอะไร
ความจริงเรื่องรัฐธรรมนูญก็เป็นประเด็นที่ผมทำณปัจจุบันอยู่แล้วในฐานะไม่ใช่ในฐานะพรรคใหม่ไม่ใช่ในฐานะสมาชิกพรรคก้าวไกลแต่ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับผมคิดว่านี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ภาคประชาชนก็มีความตื่นตัวมากขึ้นนะครับผมมองว่ารัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยมันก็ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ วางกติกาที่เป็นกลางนะครับที่ทำให้ทุกฝ่ายสามารถแข่งขันกันได้อย่างเป็นธรรมนะครับแล้วเราก็เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยทั้งทั้งที่มากระบวนการเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมีปัญหานะครับที่มาก็ถูกร่างโดย ในช่วงที่รัฐบาลมาจากคณะรัฐประหารไม่ได้เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการในการร่างพอเป็นเช่นนั้นเนี่ยประชาชนหลายคนก็รู้สึกว่าเขาไม่พอไม่ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความเห็นว่าอยากเห็นเนื้อหาในรัฐธรรมนูญเป็นแบบไหนเนี่ยมันก็อาจจะมีบางอย่างที่เขาไม่เห็นชอบหลายคนจะบอกว่ากระบวนการมีการผ่านประชามติก็จริงแต่ผมก็ต้องยืนยันว่าเป็นประชามติที่ที่ไม่ได้เสรีและเป็นธรรมไม่ได้เปิดให้ทั้งสองฝ่ายนั้นมีการหาเสียงหรือว่ารณรงค์บนกติกาเดียวกันแต่ฝ่ายที่สนับสนุนร่าง หกสิบ เนี่ยกลับมีการส่งเอกสารจากกกตถึงข้อดีของรัฐธรรมนูญถึงบ้านทุกคนแต่ฝ่ายที่คัดค้านเนี่ยบางคนออกมารณรงค์ก็กลับถูกจับกุมนะครับแล้วก็ตัวเนื้อหาคือเราก็เห็นถึงมีถึงถึงหลายมาตรานะครับที่มีการลิดรอนสิทธิเสรีภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเขียนในมาตรา ยี่สิบห้า ว่ารัฐสามารถจำกัดสิทธิเสรีภาพประชาชนได้ตราบใดที่การกระทำของประชาชนส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยหรือความมั่นคงของรัฐซึ่งก็เป็นสองคำที่กองทัพและก็ระบอบคอสอชอมักจะผูกขาดในการตีความบวกกับการเพิ่มอำนาจให้กับโครงสร้างทางการเมืองหลายอย่างที่ไม่ได้ยึดโยงกับเสียงของประชาชนทำให้อำนาจขององค์กรนั้นกับที่มาเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันกลายเป็นว่ามีอำนาจสูงแต่ที่มากลับไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนตามหลักประชาธิปไตยพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นสวที่สามารถมาร่วมเลือกนายกได้มาโหวตกฎหมายปฏิรูปประเทศได้มาแต่งตั้งองค์กรอิสระได้มาขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญได้แต่ว่ามีที่มาที่ถูกจิ้มโดยคอสอชอใช้กระบวนการสรรหางบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทมีคณะกรรมการสรรหาสิบคนที่ตั้งขึ้นมาก็จริงแต่สามในสิบเลือกพี่น้องตัวเองมาเป็นสวอีกหกในสิบเลือกตัวเองมาเป็นสวครับเรามีการขยายอำนาจให้กับศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็องค์กรอิสระซึ่งก็มีที่มาที่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าไม่เป็นกลางเพราะว่าต้องถูกรับรองโดยสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากคอสอชบวกกับนี่นะครับยุทธศาสตร์ชาติที่ความจริงคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์สรุปไว้ได้ดีในพอดแคสต์คือเป็นยุทธศาสตร์ที่ถ้าทำตามก็พังถ้าไม่ทำตามก็ผิดนะถ้าทำตามก็พังเพราะว่าการคาดการณ์อนาคต ยี่สิบ ปีมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับเราไม่สามารถคาดคาดการณ์ได้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรในอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปีข้างหน้านะครับแต่ที่มันเป็นปัญหามากกว่านั้นคือถ้าเกิดว่ามีรัฐบาลไหนที่ขึ้นมาแล้วไม่ทำตามเป๊ะๆนะครับอาจจะเพราะว่าเสนอนโยบายไปกับประชาชนที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งและประชาชนเห็นชอบมันอาจจะเป็นนโยบายที่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนั้นมากกว่าเนี่ยกลับสามารถถูกลงโทษทางการเมืองได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า เราไม่มา ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่างจริงไม่ว่าจะเป็นการตั้งสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควบคู่ไปกับการแก้ไขรายมาตราปลดอาวุธคสช.หรือว่าอาวุธของระบอบประยุทธ์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ออกไปเนี่ยเราไม่สามารถสร้าง กติกาการเมืองที่เป็นธรรมสำหรับทุกฝ่ายได้ครับและผมต้องยืนยันตรงนี้นะครับว่าสิ่งที่เราเรียกร้องตรงนี้มันไม่ใช่การเรียกร้องให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะมันคือการเรียกร้องเพื่อให้กติกามันเป็นธรรมคือเราไม่ได้เรียกร้องว่าทีมฟุตบอลนี้ต้องชนะอีกทีมหนึ่งเราแค่เรียกร้องว่าอย่างน้อยก่อนเขี่ยเนี่ยทั้งสองข้างมีจำนวนนักเตะเท่ากันได้ไหมนะครับกรรมการเป็นกลางได้ไหมเท่านั้นเองครับ